จะไปไหนนะ จะไปไหน มาลงมา มานั่น มา จะไปไล่เนี่ย มาโอ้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 จะเกินไปแล้วนะ ไปเลยไปขนต้นมันเลยบายไปเลย จะลงไหม
มาลง เร็ว มาลง มาลง
ลงเลยลงเลย เดี๋ยวจะไปขนต้นมัน
คนยก
ลงมาลงมา
คนยกยังไม่ตื่นเนี่ย
เอาไปไว้บนรถไอ้นั่นที่เฮาใหญ่
เดี๋ยวเดี๋ยว
มาเร็วมา
มาเร็วเร็ว ต้องหาของหล่ออีกมึง
นั่นทำเป็นโอ้อยากไป อยากไปอยากไปโอ้โอ้โอ้
เอา
ลงมาอย่า
เนี่ย